เมื่อเช้านี้นะครับ ได้รับคำถามจากเพื่อนสมาชิกบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับและได้รับอนุญาตให้บอกชื่อด้วย เป็นพี่บอยหนุ่มผีแดงปัญญานาคนะครับ โทรมาปรึกษาว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนคนตาบอดนะครับ ผมขออนุญาตมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงเนาะ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ทำให้หน้าจอมืดนะครับ เขาใช้งาน iPhone อยู่แล้วพี่บอยบอกว่า
Line รายการใหม่ 729 รายการ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
จะเป็นใน LINE
Facebook
สมมุติ
แตะสอง
หรือจะเป็น Facebook อย่างเงี้ย Facebook นะครับ
Facebook การจัดการโน้ต
ปกติเราอยู่ที่โพสต์ไหนเนี่ยอย่างเช่นขออนุญาต
รูปโปรไฟล์ของเอกชัยสมอุป
เนี่ยพี่เอกชัยขออนุญาตเอ่ยถึงด้วยนะ
ทำงานรูปโปรไฟล์ของเอกชัยสมอุปการ เอกชัย สมอุปการ รู้สึกมีความหวังที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาถนนสุเทพ 4 นาทีที่แล้ว เชียงใหม่ ประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ สาธารณะ เพิ่มเติม ซ่อน สิ้นเดือนแล้วแต่ยังไม่สิ้นใจเพราะโชครางวัลใหญ่รอท่านอยู่ที่นี่
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยปกตินะครับ พี่บอยบอกว่าเราใช้งาน iPhone ทั่วไปเนี่ย ถ้าเรา 1 นิ้วปัดลงหรือ 1 นิ้วปัดขึ้นก็จะเป็นการดำเนินการนะครับ อย่างเช่น ถ้าใน Facebook ปัดลงก็จะเป็นถูกใจ
รอเรือสระอู
อ้าวทำไมเป็นรอเรือสระอูล่ะ
ปอปลา
อ้าว เขาทำไมเป็นแบบเนี้ยพี่บอยบอกว่า
การดำเนินการสั่งทำงาน
ผมจะต้องหมุนโรเตอร์หาการดำเนินการทุกครั้งแล้วปัดลง
ถูกใจ
แล้วจะกดถูกใจอย่างเงี้ย ผมกดถูกใจไปได้ไม่ว่าจะเดี๋ยว
Home Facebook
home ออกมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นใน
แต่
LINE หรือจะเป็นที่ไหนก็ตามที่มีให้เราอย่างเช่นใน LINE เดี๋ยวขออนุญาต
ข้อความ ปฏิทินเสียงหลักเลือกอยู่
ปึ๊บ
เริ่มต้น
เสียงหลักเดี๋ยวเงี้ย
ข้อความปฏิทิน
ผม
วันพุธที่ 3
ทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยแล้วผมไปอยู่ที่ LINE
Line รายการใหม่ 720 Line
LINE อย่างเงี้ยนะครับ แล้ว
ค้นหาช่องค้นหา Louis Vuitton ปุ่ม
ไปที่สัก กลุ่มหนึ่ง
iOS Lover Crew
อย่างเงี้ยiOS Lover Group อย่างเงี้ยถ้าผมต้องการลบหรืออะไรนะครับ ขออนุญาตมี <laughs> พูดชื่อกลุ่มหลุดไปนะก็1นิ้วปัดลง
ไม่พบหัวข้อ
อ้าว คือเขาไม่เปลี่ยนโรเตอร์เป็นการดำเนินการให้อัตโนมัติครับ เพราะอะไร พี่บอยหนุ่มผีแดงบอกว่าไม่รู้ว่าผมไปกดถูกเมนูไหนไหม ผมก็เลยขออนุญาต
Home Line รายการใหม่ 729 รายการ
home ออกมาก่อนนะครับ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
แล้วก็ม่านหน้าจอสว่างคืนมานะครับเป็นเพราะว่ามีไปตั้งค่าเรื่องของ voice over ส่วนหนึ่งครับเริ่มต้นนะครับ เราจะทำให้กลับมาสามารถกดไลค์สามารถกดลบห้องแชทหรือสามารถทำอะไรในการดำเนินงานได้ปกตินะครับ
การตั้งค่า
ไปที่
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
การตั้งค่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน voice over อันนี้เท่านั้นเลยนะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งตามมาที่การตั้งค่ากันครับ
Wi-Fi อิขีดล่างรูมขีด
พอเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วปัดขวามาเรื่อยๆหาการช่วยการเข้าถึงครับ
Wi-Fi Bluetooth เปิดปุ่ม Cellular Hotspot สุดแบตเตอรี่ปุ่ม ทั่วไปปุ่ม
ขวามาเรื่อยๆครับ1 นิ้วนะครับ1นิ้วปัดขวามาเจอการช่วยการเข้าถึงแล้ว1นิ้วแตะ 2ครั้งเข้าไปครับ
การช่วยการเข้าถึงปุ่ม การช่วยการเข้าถึงหัวข้อ
แล้วเราก็ปัดขวามาที่ voice over ครับผม
ปรับ iPhone การมองเห็นหัวข้อ Voice over เปิดปุ่ม
VoiceOver เปิดเนี่ยนะครับ 1 นิ้วแตะ2 ครั้งเข้าไปเลยครับ
Voice over ปุ่มสวิตช์เปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
พอเข้ามาใน VoiceOver เปิดนะครับ ให้ปัดขวามาเรื่อยๆ จนเจอคำว่าตัวหมุนปุ่มนะครับ ตัวหมุนนะครับผมขออนุญาตปัดไปเร็วหน่อยเนาะ
ความเร็วการอ่านออกปรับความเร็วการเสียงพูดปุ่มอักษรเร็วการเรียนรู้การแสดงรายละเอียดเสียงปุ่ม
1 นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ
คำสั่งปุ่มตัวหมุนปุ่ม
ตัวหมุนปุ่มนะครับ หรือโรเตอร์ ตัวหมุนหรือโรเตอร์แล้ว 1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
สิ่งที่เลือกของตัวหมุนปุ่ม
สิ่งที่เลือกของตัวหมุนจะเป็นเมนูแรกให้คุณ 1นิ้วปัดขวา
เปลี่ยนตัวหมุนกับสิ่งที่เลือกปุ่มสวิตช์ปิด
1 ครั้ง
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
นี่แหละครับ ผมบอกให้พี่บอยหนุ่มผีแดงบอกว่าลองเปิดตัวนี้ไหมสิ่งที่เลือกนี่ครับ
สิ่งเปลี่ยนตัวหมุนกับสิ่งที่เลือกปุ่มสวิตช์ปิด แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เปลี่ยนตัวหมุนกับสิ่งที่เลือก โอ้โห ชื่อเมนูเขา เปลี่ยนตัวหมุนกับสิ่งที่เลือก ถ้าปิดอยู่ 1 นิ้วแตะ2 ครั้งให้เปิดครับผม
เปิด
แต่ว่าจริงๆยังมีเมนูเสริมไปด้วยเลยนะกันนะครับ
เปลี่ยนตัวหมุนที่เลือกตามสิ่งที่
ปัดขวามา
Voice over Focus อยู่ แก้ไขแอปบนหน้าจอโฮมปุ่มสวิตช์เปิด
ขวามาอีก
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แก้ไขแอปบนหน้าจอโฮมเนี่ย คือที่เรา 1 นิ้วปัดขึ้นปัดลงหาแก้ไขแล้วจะไป delete แอปทำอะไรได้เนี่ย ตรงนี้ก็ แนะนำว่าเปิดไว้ก็ดีนะ แต่ถ้าไปปิดนะ ตรงอยู่ในหน้าจอโฮมอยู่ที่ไอคอนไหนโฟลเดอร์ไหนเราก็ปัดขึ้นปัดลงจะไม่ได้นะครับผมก็จะไม่ สามารถแก้ไขได้แบบ 1 นิ้วปัดขึ้นปัด 1 นิ้วปัดลง ดังนั้น ใครที่มีปัญหาคือเข้าไปใน Facebook เข้าไปใน LINE แล้วปัดขึ้นปัดลงมันไม่ถูกใจหรือมันลบไม่ได้ซ่อนไม่ได้แสดงความเห็นอย่างใน Face ถูกใจไม่ได้แสดงความเห็นไม่ได้ต้องหมุนโรเตอร์มาที่การดำเนินการเท่านั้น ให้มาที่การตั้งค่ามาที่การช่วยกันเข้าถึงมาที่ voice over
เปลี่ยนตัวหมุนกับสิ่งที่เลือกปุ่มสวิตช์เปิด
มาที่ตัวหมุนแล้วก็มาที่
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เปลี่ยนตัวหมุนกับสิ่งที่เลือกเนี่ยให้เปิดนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งให้เปิดคราวนี้ขออนุญาตออกมาใหม่แล้วก็
โฮมการตั้งค่า ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
มาหน้าจอเปิดใช้อยู่คืนมานะครับแล้วไปที่ Facebook เหมือนเดิมถ้า
Facebook แต่สองครั้งเพื่อเปิด Facebook Touch Story
มีไปเจอ Facebook ใครยังไงขออภัยด้วยนะ
รูปโปรไฟล์ของกิฟซี่นุชสิรีกล่อมแก้วกิฟซี่นุชสิรีกล่อมแก้ว5 นาทีที่แล้วเพื่อนของ
สมมุติว่า <laughs> ขออภัยของคุณกิฟซี่ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ให้เห็นโพสนะตอนนี้หน้าจอน่าจะมืดแล้วนะผมอยากจะกดถูกใจหรือแสดงความเห็นหรือจะทำอะไรก็1นิ้วปัดลง
ถูกใจ
นี่ก็กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วเขาก็จะใช้การดำเนินการหรือการดำเนินการนะครับมาเป็นโรเตอร์แรกเมื่อ เราเปิดฟีเจอร์นี้ไว้เหมือนใน LINE ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติแล้วก็
โฮมเฟซ
พี่บอยหนุ่มผีแดงก็ตั้งค่าและกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นความรู้ที่นำมาบอกกันบางอย่างบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่ชอบถ้าไม่ชอบ Apple ให้เราปิดได้แต่ถ้าชอบใช้งานอยู่ก็เปิดกลับมาเหมือนเดิมนะครับบริการหมอคอม1414 Plus มาขอร่วมแบ่งปันความรู้เพราะว่าทุกการตั้งค่าเปิดปิดมันย่อมมีผลและย่อมมีที่มาและที่ไปบางครั้งเมื่อผมทราบหรือและช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับความรู้เหล่านี้ก็อาจจะ เป็นหนึ่งในรูปแบบที่ส่งต่อให้ ใครที่เจอและพบเห็น ปัญหาในกรณีเดียวกันจะได้ไปแก้ไขแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Apple ระบบปฏิบัติการ iOS วันนี้บริการหมอคอมนำมาฝากกันครับ ไปละขอบคุณในส่วนของพี่บอยหนุ่มผีแดงด้วยที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่กันด้วยสำหรับการช่วยแก้ไขในครั้งนี้ วันนี้บริการหมอคอม 1414 Plus ยินดีให้บริการใครติดปัญหา ก็โทรมาสอบถามที่สายด่วนหมายเลข 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 ในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ศูนย์ควบคุมเลือก
<laughs>